กองความปลอดภัยแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน กองความปลอดภัยแรงงาน ตั้งอยู่ณอาคารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสวนแยกตลิ่งชัน ภายใต้การกำกับดูแลโดยนายอภิญญาสุจริตตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนางโสภาเกียรตินิรชาดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกำกับดูแลด้านความปลอดภัยแรงงาน และนายนรินทร์บุญพร้อมดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน กองความปลอดภัยแรงงานจัดตั้งขึ้นตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2559 เพื่อรับผิดชอบภารกิจความปลอดภัย อาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ภายใต้รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 มาตรา 74 กำหนดให้รัฐพึงส่งเสริมให้ประชาชนให้ได้รับความปลอดภัยและมีสุขภาพอนามัยที่ดีในการทำงาน ภารกิจกองความปลอดภัยแรงงาน คุ้มครองและดูแลแรงงานตามกฎหมายว่าด้วยความปลอดภัย อาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช 2554 พัฒนาระบบและสนับสนุนการบริหารจัดการความปลอดภัย อาชีวนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานของหน่วยงานเอกชน ภาครัฐ และองค์กรที่อยู่ในกำกับของรัฐ ขับเคลื่อนโครงการ Safety Thailand โดยมีแนวทางการขับเคลื่อน 3 แนวทางประกอบด้วย การสร้างการรับรู้ การสร้างเครือข่ายประชารัฐ และการบังคับใช้กฎหมาย โครงสร้างหน่วยงานแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ประกอบด้วย หน่วยงานส่วนกลาง และหน่วยงานส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค โดยหน่วยงานส่วนกลางแบ่งออกเป็นอีก 8 กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มงานยุทธศาสตร์ความปลอดภัยในการทำงาน มีหน้าที่รับผิดชอบในการกำหนดยุทธศาสตร์บทความปลอดภัย แผนงาน งบประมาณ วิเคราะห์สถิติข้อมูล และสถานการณ์ความปลอดภัย รวมถึงการกำกับดูแล ติดตาม และช่วยอำนวยการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานทั้ง 12 เขต กลุ่มงานมาตรฐานการบริหารงานความปลอดภัยในการทำงาน มีหน้าที่รับผิดชอบในการกำหนดและพัฒนามาตรฐานการบริหารงานความปลอดภัย รวมถึงการจัดทำคู่มือและแนวปฏิบัติตามกฎหมาย ทั้งนี้ยังรวมถึงการอำนวยการประสานงานและติดตามการดำเนินการตามมติคณะกรรมการความปลอดภัย กลุ่มงานมาตรฐานวิศวกรรมความปลอดภัยในการทำงาน มีหน้าที่รับผิดชอบในการกำหนดและพัฒนามาตรฐานวิศวกรรมความปลอดภัย รวมถึงการจัดทำคู่มือและแนวปฏิบัติตามกฎหมาย กลุ่มงานมาตรฐานอาชีวนามัยและสุขศาสตร์อุตสาหกรรม มีหน้าที่รับผิดชอบในการกำหนดและพัฒนามาตรฐานอาชีวนามัยและสุขศาสตร์อุตสาหกรรม รวมถึงการจัดทำคู่มือและแนวปฏิบัติตามกฎหมาย กลุ่มงานทะเบียนความปลอดภัยในการทำงาน มีหน้าที่รับผิดชอบในส่วนของการกำหนดหลักเกณฑ์การรับขึ้นทะเบียนและควบคุมมาตรฐานการบริการด้านความปลอดภัย ทั้งนี้ยังรวมถึงการอนุญาตและกำกับดูแลบุคคล นิติบุคคล ในบริการด้านความปลอดภัย กลุ่มงานพัฒนาองค์ความรู้และเครือข่ายความปลอดภัยในการทำงาน มีหน้าที่รับผิดชอบ ดูแลศูนย์พัฒนาองค์ความรู้ความปลอดภัยในการทำงาน เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 60 พรรษา พัฒนาและจัดการองค์ความรู้ตามมาตรฐานและกฎหมายความปลอดภัย รวมถึงส่งเสริมกลไกรวมตัวและการมีส่วนร่วมของเครือข่าย กลุ่มงานสารสนเทศความปลอดภัยในการทำงานและความร่วมมือระหว่างประเทศ มีหน้าที่รับผิดชอบในการวิเคราะห์ สังเคราะห์ข้อมูล และออกแบบระบบสารสนเทศและการบริการความปลอดภัย รวมถึงบูรณาการและเชื่อมโยงระบบฐานข้อมูลและเผยแพร่ข้อมูลความปลอดภัย ประสานงานความร่วมมือด้านความปลอดภัยกับองค์กรระหว่างประเทศ งานเลขานุการเครือข่ายความปลอดภัยและอาชีวอนามัยของอาเซียน กลุ่มงานกองทุนความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลให้นายจ้างกู้ยืมเงินเพื่อใช้แก้ไขสภาพความไม่ปลอดภัย หรือป้องกันอุบัติเหตุและโรคจากการทำงาน หน่วยงานส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในภูมิภาค ประกอบด้วย ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงาน 12 เขต มีหน้าที่รับผิดชอบตรวจและกำกับดูแลความปลอดภัยในการทำงานตามพระราชบัญญัติความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พุทธศักราช 2554 รวมถึงการสอบสวนและวิเคราะห์อุบัติเหตุจากการทำงาน ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 1 ถึง 12 ประกอบด้วย ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 1 จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 2 จังหวัดชลบุรี ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 3 จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 4 จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 5 จังหวัดลำปาง ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 6 จังหวัดนครสวรรค์ ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 7 จังหวัดราชบุรี ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 8 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 9 จังหวัดสงขลา ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 10 จังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 11 เขตตลิ่งชัน กรุงเทพ และศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 12 เขตลาดกระบัง กรุงเทพ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางเบอร์โทรศัพท์ 02 448 8338 หรือ www.auslabor.go.th